ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงโรคตายอดฮิตอีกโรคหนึ่งครับ ที่อาจจะโดนด่าเล็กๆครับเวลาเป็นทีหนึ่งนะครับบอกว่าไปแอบดูใครมาพอนึกกันออกไหมครับว่ามันคือโรคอะไร โรคตากุ้งยิงนั่นเองครับถามว่าโรคตากุ้งยิงเกิดจากการที่ไปแอบดูใครเข้าห้องน้ำจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันครับ ในดวงตาของเรานะครับก็คือบริเวณแถวๆรอบๆลูกตาเนี้ยเราจะมีเปลือกตาอยู่ครับแล้วที่เปลือกตานั่นเองจะมีต่อมไขมันครับเล็กๆๆเรียงรายอยู่นะครับต่อมไขมันนี้เกิดมาเพื่ออะไรมีไว้เพื่ออะไรเขาช่วยให้ไขมันดีๆเนี่ยแหละครับหลั่งออกมาแล้วก็มาเคลือบน้ำตาเราอีกทีหนึ่งทำให้ตาเราเนี่ยไม่แห้งนะครับดังนั้นต่อมไขมันนี้จำเป็นครับถ้าขาดไปก็คือจะทำให้คนคนนั้นมีอาการตาแห้งได้ทีนี้ต่อมไขมันเองตรงนี้ก็เหมือนบริเวณแถวๆใบหน้านะครับเวลาที่เขาเกิดการอุดตันเกิดการอักเสบขึ้นมาก็จะกลายเป็นตากุ้งยิงขึ้นมาได้นะครับถ้าให้เปรียบก็คือเหมือนสิวนะครับทีนี้เวลาเป็นตากุ้งยิงก็จะพบว่าเราก็จะมีอาการเป็นอาจจะมีบางคนมีเจ็บมีปวดมีร้อนๆนะครับแล้วก็มีอาการแดงๆบวมแถวๆเปลือกตาถูกไหมครับอาจจะเป็นที่ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้แล้วเวลาที่เราเป็นตากุ้งยิงนะครับการรักษานะครับก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ ยาฆ่าเชื้อนะครับที่คุณหมอจักษุแพทย์จะจ่ายให้นะครับโดยที่อาจจะเป็นมาในรูปของยาหยอดหรือเจล2ครั้งต่อวัน4ครั้งต่อวันอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของยานะครับบางท่านถ้าเป็นเยอะๆหน่อยเป็นตุ่มค่อนข้างจะใหญ่หน่อยอันนี้อาจจะต้องมีการทานยา เม็ดร่วมด้วยนะครับเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคที่เขาติดเชื้อออกไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับการประคบอุ่นครับย้ำนะครับการประคบอุ่นการประคบอุ่นจะช่วยให้เลือดลมนั้นเดินมาดีขึ้นในบริเวณที่มันมีการอักเสบหรือติดเชื้อครับ ทีนี้พวกเม็ดเลือดขาวเขาก็จะมากับเลือดเราเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็มากินเชื้อให้ดังนั้นการประคบอุ่นจะช่วยให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้ต้องบอกว่าตากุ้งยิงนั้นเป็นซ้ำได้ครับ เมื่อหายแล้วบางทีมันก็จะเป็นที่เดิมหรือที่ใหม่ได้เพราะว่าอะไรครับก็ยังสิวอะครับเราก็เป็นซ้ำได้ถูกไหมครับเพราะต่อมไขมันบริเวณใบหน้าเรามันไม่มีต่อมเดียวครับมันก็ไปติดที่ต่อมอื่นได้ถูกไหมครับมีการติดเชื้อที่ต่อมอื่นได้ตากุ้งยิงเองก็เช่นกันครับในบางคนนะครับที่เวลาให้การรักษาอย่างที่หมอกล่าวไปแล้วนะครับเช่นการหยอดยาการประคบอุ่นการกินยาแล้วไม่หายนะครับแล้วหรือเป็นมากขึ้นบางทีอาจจะต้องทำการกรีดเปิดแผลพอเมื่อเราระบายหนองออกนะครับจะทำให้การอักเสบนั้นหายได้ไวขึ้นนะครับโดยที่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ทิ้งร่องรอยของการกรีดไว้นะครับทำให้สาวๆไม่ต้องกลัวแต่อย่างใดนะครับมันไม่ได้เป็นแผลเป็นนะครับที่เห็นได้ชัดเราจะป้องกันอย่างไรไม่ให้เป็นซ้ำนะครับ หมอมีวิธีครับทีนี้วิธีแรกเลยครับก็คือพยายามรักษาความสะอาดของเปลือกตาให้ดีทำยังไงบ้างขั้นแรกเลยต้องไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าก่อนถูกไหมครับเพื่อก่อนที่มันจะสะอาดมันก็ต้องไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าก่อน ยังไงบ้างถ้าคุณผู้หญิงนะครับหลายๆคนชอบแต่งหน้าครับแล้วใกล้ๆเปลือกตาอันนี้หมอแนะนำว่าให้เว้นระยะออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้พวกเศษที่เครื่องสำอางเช่นแป้งหรืออะไรเงี้ยมันจะเข้าไปอุดตันในต่อมตัวนี้ได้นะครับทำให้มีโอกาสที่จะเกิดตากุ้งยิงได้ การทำความสะอาดที่สามารถทำได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้แชมพูเด็กครับผสมน้ำอ่อนๆนะครับแล้วก็เอาสำลีเนี่ยชุบเช็ดตาปาดจากหัวตาไปหางตา หรือนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของเขาทำมาเป็นรูปแบบเพื่อการทำให้มันสะดวกขึ้นนะครับเป็นโฟมนะครับที่ใช้ในการเช็ดตาก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของแต่ละท่านไป 3 ครับเรื่องของการใช้ ประคบอุ่นนะครับอาจจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆก็ได้ครับบางคนบอกชอบทานไข่ต้มตอนเช้าก็ใช้ไข่ต้มเนี่ยแหละครับแล้วก็ประคบไปที่ดวงตาประมาณ4นาทีอุณหภูมิประมาณ40องศาครับทำงี้เช้าเย็นครับมันจะช่วยให้ต่อมไขมันเนี่ยลดโอกาสการเกิดการอุดตันได้นะครับเท่านี้เองครับก็จะเป็นการป้องกันการเกิดตากุ้งยิงที่เป็นซ้ำๆได้นะครับ ไม่ได้ต้องไปแอบมองใครก็จะเป็นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับดวงตาเป็นสิ่งสำคัญครับฝากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพดวงตาตนเองด้วย แล้วก็พบกับคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับดวงตาได้ใหม่ที่หมอบอยครับสวัสดีครับ